ในโลกที่ความยุติธรรมถูกกำหนดด้วยชนชั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กล้าท้าทายโชคชะตา เรื่องราวสุดพีคที่จะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคโชซอน กับซีรีส์เรื่อง The Tale of Lady Ok ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ครับ ซีรีส์นี้นำแสดงโดยอิมจียอน นักแสดงสาวที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้งในบทกูด็อกทาสสาวผู้พลิกผันชะตาชีวิต ด้วยการสวมรอยเป็นอกแทยองธิดาแห่งตระกูลอกผู้ล่วงลับจนก้าวขึ้นมาเป็นทนายความที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น แต่ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เมื่อต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงจากทุกคนแม้กระทั่งสามีในนามของเธอก็ยังเป็นเพียงภาพลวงตา ท่ามกลางการไขว่คว้าหาความยุติธรรมในสังคมที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ จุดพลิกผันของเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเธอได้พบกับชอนซึงฮวี การพบกันของทั้งสองก่อให้เกิดเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความระทึกใจ อิมจียอนโชว์ฝีมือการแสดงขั้นเทพในซีรีส์นี้ เธอสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครได้อย่างลึกซึ้งกินใจ ตั้งแต่ความหวาดกลัวในยามเป็นทาสไปจนถึงความสง่างาม เมื่อเธอต้องสวมบทบาทเป็นสตรีชั้นสูง The Tale of Lady Ok ไม่ใช่แค่ซีรีส์ย้อนยุคธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างดราม่าชีวิต การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และความรักที่ดำเนินไปท่ามกลางการพลิกผันของโชคชะตา ที่สำคัญซีรีส์นี้ยังแฝงแง่คิดเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศและชนชั้นในสังคม ผ่านมุมมองที่ทันสมัยและน่าติดตาม ใครที่กำลังมองหาซีรีส์ที่มีทั้งความสนุกความสะเทือนใจ และข้อคิดดีๆ เรื่องนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ตอนนี้ออนแอร์ครบหมดแล้วทั้ง สิบหก ตอน รับชมได้ทาง Netflix ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มี สี่ รสชาติ รสมะเขือเทศ รสกุ้ง รสสาหร่าย และรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม อร่อย นัวๆ เน้นๆ แค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัว ว้าไปเลยครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกๆ สาขา หรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้ช็อปออนไลน์ผ่านช่องทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ขอบสนามด้วย วันนี้ผมให้ขอบสนามลาไปก่อน สวัสดีครับ